ยอดขายตก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะยิงแอดแบบเก่า คือนักเรียนผมเนี่ยบ่นกันค่อนข้างเยอะเลยนะว่าอาจารย์ครับทำไมปีนี้ยอดขายมันตกจังเลย โดยเฉพาะเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย คือถ้ามันไม่นับเดือนตุลาคมที่เป็นเดือนดราม่านะ เราอธิบายได้เลยว่ายอดขายตกเนี่ยเพราะยิงแอดแบบเก่าจริงๆ ผมขออธิบายอย่างนี้นะ การยิงแอดเนี่ยมันมี สอง ยุคที่ผ่านมา ยุคแรกเราเรียกว่ายุคขุดทอง ยุคขุดทองเนี่ยเป็นยุคเก่าที่เป็นยุคที่เหล่าวิศวกรโปรแกรมเมอร์ คนที่เก่งเรื่องโปรแกรมเนี่ยจะเฉิดฉายมากๆ จะมีชีวิตที่ดีแบบดีสุดๆเลย เพราะมันเป็นยุคซีรีส์เก่าไง มันเป็นยุคที่คอนเทนต์ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องทำกดยิงแอดทีเดียวแล้วปรับแอดทุกวัน คือยุคก่อนหน้านี้ถ้าใครจำได้เนี่ยมันจะเป็นยุคที่เราสามารถที่จะยิงแอดวันละหมื่นเพื่อกำไรวันละ สองพัน แล้วทำได้ทุกวันด้วยนะ ยิงแอดวันละหมื่นกำไรวันละ สองพัน บางคนยิงแอดวันละแสนน่ะเพื่อกำไรวันละ สองหมื่นน่ะแล้วเขาก็เติบโตกันขึ้นมาแบบเนี้ยคือเป็นยุคที่สินค้าเนี่ยแทบไม่มีผล เป็นยุคที่คอนเทนต์เนี่ยแทบไม่มีตัวตน เป็นยุคที่ครีเอเตอร์เนี่ยแทบไม่มีใครพูดถึง คือคนที่รวยที่สุดก็คือคนที่เป็นพ่อค้า แต่จริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่จะยุคเก่ามาสู่ยุคใหม่ ผมเรียกว่าเป็นยุคขุดเพชร คือของเก่ามันเป็นขุดทองใช่ป่ะ ของใหม่มันเป็นขุดเพชร จริงๆแล้วโลกมันก็ทำลายคนขายของออนไลน์นะ มันก็ส่งพวก Lazada Shopee TikTok Shop อะไรเข้ามา ถูกป่ะ แล้ว Lazada Shopee หรือ TikTok Shop เนี่ย สมัยก่อนมันไม่มีค่าธรรมเนียม พอมันไม่มีค่าธรรมเนียมเนี่ย คนไทยเนี่ยถูกแพลตฟอร์มพวกนี้อนุญาตให้เอาของไปขายอ่ะแบบง่ายๆ คือเขาลงทุนเป็นหลายพันล้าน สี่ ปีขาดทุน สี่พัน ล้านแบบ Lazada อะไรแบบเนี้ย เพื่อให้คนไทยเนี่ยเอาของไปขาย แล้วเขาก็ subsidize ตรงนี้ลงมา มันเกิดนิสัยแห่งความสบายฮะ นิสัยแห่งความสบายก็คือว่าพ่อค้าแม่ค้าที่เอาของไปขายใน Shopee Lazada TikTok Shop เนี่ยจะรู้สึกว่าอูชีวิตมันดีมากเลยอ่ะ แค่เราตัดรูปเราถ่ายรูปให้ดี เราโยนลงไปแล้วเราก็ส่งของให้ตรงเวลาเนี่ยแทบไม่ต้องตอบแชทเลยนะ ยอดขายพุ่งกระจุยกระจาย บางคนมีความรู้หน่อยก็ไปกดยิงแอด บางคนขี้เกียจกดยิงแอดก็ไปปั๊ม account แล้วก็ลงของเยอะๆก็รวยกันไปยุคนั้นถูกไหมก็จะไม่มีใครสนใจพวก Instagram Facebook YouTube หรือ TikTok จริงๆที่ไม่ใช่ TikTok Shop เนี่ยก็แทบไม่มีคนสนใจไลฟ์สดบางคนยังไม่ทำด้วยซ้ำแต่พอวันหนึ่งเนี่ยที่ค่าธรรมเนียมแพลตฟอร์มพวกนี้มันขึ้นมาเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมันมันเกิดอะไรขึ้นเออมันก็เกิดความลำบากจิตลำบากใจของคนเป็นอาจารย์อย่างผมอะนึกภาพออกปะคือพอยุคที่แพลตฟอร์มเนี่ยค่าธรรมเนียมมันใกล้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าทุกวันทุกวันเนี่ยก็กลายเป็นว่าไอ้จากที่เราเคยมีกำไรเนี่ยเราก็ไม่มีกำไรถูกปะเราต้องเสียค่าธรรมเนียมเราต้องเสียค่ายิงแอดในแพลตฟอร์มด้วยนะแล้วเราก็ต้องเสียภาษีด้วยในขณะที่เราเจอคนจีนเข้ามาบุกเนี่ยบางอย่างเขาเสียบางอย่างเขาไม่เสียอ่ะอันนั้นว่ากันละกันไว้ค่อยคุยกันในคลิปอื่นๆแต่ประเด็นคืออย่างนี้ประเด็นคือเมื่อนิสัยเราเปลี่ยนไปแล้วอะเราถูก spoil ให้เราไม่ต้องทำคอนเทนต์อะบางคนถูก spoil ให้ไม่ต้องยิงแอดนะปั๊ม account อย่างเดียวอะไรแบบเนี้ยก็เลยทำพวกคอนเทนต์ไม่ได้ยิงแอดไม่เก่งเหมือนสมัยก่อนอะไรเงี้ยพอเป็นยุคที่ค่าธรรมเนียมมันสูงเนี่ยเราต้องกลับมาในยุคปัจจุบันแล้วอยู่ให้ได้เพราะอะไรเพราะว่า เรายังต้องมีชีวิต เรายังต้องมีครอบครัว เรายังเป็น เดอะแบก ถูกปะบางคนก็อ่ะผันตัวไปเป็นครีเอเตอร์ขายของ affiliate แต่มันจะมีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่ทำคอนเทนต์ไม่เก่ง พอทำคอนเทนต์ไม่เก่งปุ๊บเนี่ยก็ปรากฏว่ากลับไปยิงแอด Facebook กลับไปยิงแอด Instagram หรือ TikTok อะไรก็ตามเนี่ยมันไม่ปังเหมือนสมัยก่อน เพราะว่ายุคนี้มันเป็นยุคที่ใช้คอนเทนต์เพราะมันเป็นยุคขุดเพชรหลายคนก็เลยทำความเข้าใจว่าอย่างนี้ ถ้าฉันเข้าใจเรื่อง เอ ไอ เนี่ยนะแล้ว เอ ไอ มันมาพอดีด้วยนะโอ้โหจังหวะคนนี่มันโป๊ะเชเวอร์ เอ ไอ มันมาพอดีด้วย คนกลุ่มนี้ที่แบบเคยยิงแอดมาก่อนแล้วรวยมาก่อนเนี่ยแล้วก็หันไปขายของทาง Marketplace เนี่ยนะกลับมาเนี่ยมันต้องสองเด้งเลยหนึ่งคือแอดเนี่ยมันก็ต้องตามอัปเดตถูกป่ะสองคอนเทนต์มันก็ต้องฝึกทำถูกป่ะสาม short video มันก็ต้องลองถูกป่ะสี่ เอ ไอ มันก็ต้องทำเออมันมันทำสี่อย่างเลยนะเรียกว่าสี่เด้งเลยไม่ใช่สองเด้งมันก็เลยกลายเป็นว่าคุณต้องเรียนรู้หมดเลยทั้งสี่อย่างคำแนะนำก็คืออย่างนี้ฮะคำแนะนำคือหนึ่งไอ้สี่อย่างเนี้ยวางไว้ที่พื้นก่อนวางไว้ที่โต๊ะก่อนอย่าเพิ่งไปสนใจการทำคอนเทนต์การยิงแอด เอ ไอ หรือว่า short video เนี่ยคุณวางไว้ที่พื้นก่อนขั้นแรกเลยเนี่ยคุณต้องกลับไปคุยไปประชุมกับพนักงานทั้งบริษัทเนี่ยเอา pain point ของลูกค้ามากางก่อนคุณทำธุรกิจเนี่ยประสบการณ์เป็นสิบปีแบบเนี้ย pain point คุณเยอะถูกป่ะเออ pain point ก็คือปัญหาของลูกค้าปัญหาของลูกค้าเนี่ยที่คุณแก้ไขมาแล้วแล้วคุณก็มีประสบการณ์ตรงนี้จริงๆเนี่ยคุณเอากลับมากองก่อนเอา pain point มาเป็นตัวหลักก่อนเพราะว่าลูกค้าเขาซื้อของเนี่ยเขาซื้อเพราะเขารักคุณนะเออเขาซื้อเพราะเขารักคุณเขาซื้อเพราะเขาโอเคกับแบรนด์ของคุณเพราะว่าคุณอ่ะเข้าไปนั่งในใจเขาถูกป่ะเอา pain point ออกมากางเสร็จแล้วเนี่ยค่อยมานั่งคิดว่าฉันจะทำคอนเทนต์แบบไหนฉันจะทำ short video นะฉันจะให้ เอ ไอ เนี่ยช่วยขยี้ pain point เนี่ยให้มันขึ้นมาเป็นสคริปต์เนี่ยฉันจะได้นั่งทำเป็นบทความนั่งทำเป็น short message นั่งทำเป็น short video หรือจะทำวิดีโอแนวนอนแล้วเอาไปลง YouTube หรือจะทำเป็นวิดีโอสั้นๆไปลง Reel กับ Instagram คืออันนั้นอะ step สองแต่ step แรกเนี่ยต้องเอาปัญหามาตีแผ่ก่อนว่าตอนนี้เรามี asset เท่าไหร่ asset ในที่นี้ก็คือทรัพย์สินที่มีมูลค่าของผู้ประกอบการนั่นก็คือปัญหาของลูกค้าที่ถูกแก้ไขไปแล้วเนี่ยนี่สำคัญมากพอเราเอามาปุ๊บเนี่ยถ้าเรามี pain point เยอะพอเนี่ยลูกค้าเขาจะรู้เลยว่าเราอะมีประสบการณ์เราอะได้ใจลูกค้าเราอะช่วยลูกค้าได้จริงๆ คราวนี้เราก็ค่อยเอา เอ ไอ เนี่ยนะจะเป็น ChatGPT Santa Claus Perplexity หรือ Gemini เนี่ยมาขยี้อ่ะจะขยี้ออกมาเป็นอะไรล่ะขยี้ออกมาเป็นบทความขยี้ออกมาเป็นคำคมขยี้ออกมาเป็นสคริปต์ short video ขยี้ออกมาเป็น long video แบบ YouTube เลยมันก็มีเทคนิคเยอะแยะแล้วเขาเนี่ยเราจะไปเอา YouTube ต่างประเทศมาแปลแล้วก็ให้ เอ ไอ มันดูเสร็จแล้วก็บอก เอ ไอ ว่าเอาเนื้อหาเราอะแต่ทำให้ได้ยาวเหมือนกับสคริปต์ที่เราเอามาเป็นตัวอย่างนะก็ได้หรือเราจะเอาตัวอย่างของแฟนเพจไหนที่เขาทำได้ดีก็เอามาให้ เอ ไอ ดูแล้วบอก เอ ไอ ว่าทำแบบนี้ทำเนื้อหาของเราอะให้เป็นเหมือนตัวอย่างที่เราส่งมานะ ก็ได้ฉะนั้นเนี่ยเราจึงสรุปแบบสั้นๆนะเพราะว่าเรื่องนี้เราต้องคุยกันเป็นแบบมหากาพย์เลยแหละคือคลิปเดียวไม่จบหรอกต้องคุยกันแบบหลายๆคลิปเลยหรือถ้ามีเวลาเนี่ยมาเรียนทุ่งคูเนี่ยที่ผมอ่ะสอนเองเนี่ยเป็นสถาบันของผมเนี่ยสอนมาสิบแปดปีแล้วเนี่ยปีเนี้ยปีนี้ปีหน้าเนี่ยปีหกเจ็ด หกแปดเนี่ยจะอัปเดตเรื่องนี้อย่างเดียวเลยเขาเรียกว่าเราจะอัปเดตกลยุทธ์สามก๊กคือเราจะอัปเดตเพื่อให้คนที่ขายของออนไลน์หน้าเก่าเนี่ย หรือเพิ่งเข้ามาในตลาดเนี่ยได้เข้าใจว่าถ้าเราจะรอดเนี่ยในออนไลน์นะมันต้องเป็นสามก๊กเท่านั้นนะนะเออหนึ่งก็คือต้องยิง ad เป็นอ่าหนึ่งต้องยิง ad เป็น ถ้ายิง ad ไม่เป็นเนี่ยไม่ต้องคุยไม่มีทางรอดคือยิง ad เป็นไม่ใช่หมายถึงกด promote post นะไม่ใช่นะยิง ad เป็นไม่ได้หมายถึงว่าอัด ad เข้าไปหมื่นหนึ่งแล้วกำไร สองพัน นะไม่ไม่ใช่นะมันหมดยุคพวกนั้นหมดแล้วนะยุคเนี้ยยิงยังไงก็ได้เนี่ยตอนหนึ่งชุดโฆษณาเนี่ยห้ามเกินร้อยหนึ่งโหจานธุรกิจผมอะยอดขายสิบล้านสิบห้าล้านจะให้ผมยิงร้อยหนึ่งมันจะยิงได้ยังไงนักเรียนผมอะยอดขาย สิบ ล้านถึง สิบห้า ล้านเป็นปกติ ยิงกันร้อยหนึ่งทุกคน แต่ต้องฟังดีๆหนึ่งร้อยต่อหนึ่งชุดโฆษณานะ เราไม่ได้บอกว่าเรายิงชุดโฆษณาเดียวถูกปะเราอาจจะยิงวันละหนึ่งร้อยชุดโฆษณา ก็วันละโอ้โหวันละหมื่นแล้วนะคุณ เดือนละ สามแสนแล้วนะ ก็ไม่จองนะเออฉะนั้นขั้นแรกเนี่ยเราจะมาบริหารจัดทัพวิธีการจัด ad ต้องยิง ad แบบ professional เพราะว่าไอ้ที่ผมเคยสอนไปเมื่อ หกเจ็ด ปีที่แล้วอะคือมันไม่เป็นแบบนั้นแล้วนะหลายคนมาถึงอะยังบ่นกับผมอยู่เลยว่าจารย์ custom audience ไม่ work reprofile ไม่ work lookalike ไม่ work ผมนั่งหัวเราะผมบอกมันไม่มีแล้วไอ้พวกนั้นน่ะไอ้ที่เคยเรียนไปแล้วมันใช้ได้อะมันเป็นอดีตอันหอมหวนแล้วณยุคนี้มันมียุค เอ ไอ แล้ว Facebook อ่ะมันเก่ง เอ ไอ Instagram TikTok Google มันเก่ง เอ ไอ ฉะนั้นน่ะการยิง ad อ่ะมันจะไม่ได้เหมือนเดิมแล้วมันจะต้องกระจายกำลังพลแล้วหาชุดโฆษณาที่ เอ ไอ อ่ะมันปลื้มเออเพื่อไปต่อเข้าใจป่ะวิธีคิดมันเปลี่ยนหมดเลยมันมี เอ ไอ มาเกี่ยวมันมีความสิ่งที่เรียกว่า Advantage Plus อ่ะมาเกี่ยวแล้วอธิบายอย่างเงี้ยผมขอสองวันกว่าจะจบแต่ถ้ามีเวลาก็มาเรียนทุ่งคุง่ายกว่าเปิดคอมลุยไปพร้อมกันแล้วอัดเลยนี่ข้อที่หนึ่งนะอัด ad ให้เป็นข้อที่สองนะต้องใช้ เอ ไอ เก่งคุณรู้ไหมว่าคลาสที่ผ่านมาลูกศิษย์มาเรียนกันสี่สิบคนน่ะคนเก่าอ่ะยี่สิบคนนะเออคนเก่าที่แบบคือนักเรียนผมอ่ะถ้าเขาเรียนแล้วเขาก็อยู่กับผมไปแบบยาวๆอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะถ้าไม่เลิกอีคอมเมิร์ซส่วนใหญ่ก็อยู่กันตลอดชีวิตอ่ะสมมุติเขามาเรียนกันแล้วเนี่ยปีที่แล้วนะปีนี้มานี่นะเขาบอกว่าทำไมมันเปลี่ยนเยอะอย่างเงี้ยผมบอกเออมัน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 เปลี่ยนเยอะจริงๆเปลี่ยนเยอะมากๆเลยนะคือสมัยก่อนเนี่ยทำคอนเทนต์อะไรเราต้องคิดเองหมดใช่ป่ะเดี๋ยวนี้เราสามารถถอดหัวสมองของเราอ่ะเข้าไปใน เอ ไอ ได้เออถอดหัวสมองเลยนะเข้าไปใน Project Knowledge ได้เสร็จแล้วอ่ะ เอ ไอ อ่ะมันจะแทนเราเลยผมใช้คำพูดแรงๆผมบอกว่าถ้าวันนี้ผมไม่อยู่แล้วนะพรุ่งนี้มันยังมีคนเขียนคอนเทนต์แทนผมได้อะแบบดูไม่ออกนะหลายคนก็บอกว่าเอ้ยจานผมก็ทำคอนเทนต์ เอ ไอ เป็นเลยอย่างเงี้ยคุณทำคอนเทนต์ เอ ไอ ได้เป็นสไตล์ เอ ไอ แต่คุณน่ะสามารถเอาจิตวิญญาณของคุณน่ะใส่เข้าไปใน เอ ไอ ได้ปะล่ะมันไปถึงขนาดนั้นแล้วเนี่ยข้อที่สองข้อที่สามนะมันไม่ใช่ยุคคอนเทนต์ที่แบบมีตัวเดียวแล้วกดยิง ad อะไม่มีแล้วคือยุคนี้คอนเทนต์ต้องเป็นร้อยมีเป็นร้อยคอนเทนต์แล้วยิง ad เพราะอะไรรู้ปะเพราะยุคนี้คนที่เก่งอ่ะมันคือคนที่สามารถทำคอนเทนต์ที่มีคุณภาพได้และมีปริมาณที่เยอะพอมันต้องสองอย่างเลยเหรอจารย์ใช่นอกจากมีคุณภาพอ่ะปริมาณต้องเยอะพอด้วยถ้าครบสามปัจจัยนะยิง ad เก่งนะ คอนเทนต์ได้นะ เอ ไอ เป๊ะนะ เราถึงจะเรียกว่ารอดและรวยอย่างแน่นอน ถ้าใครฟังจนครบอะแล้วยังทำอีคอมเมิร์ซอยู่เนี่ย แล้วไม่ได้มาอัปเดตกับผมนานพอนะ ผมก็แนะนำว่ามาที่สถาบันเถอะ เออ มาที่ทุ่งคูเถอะ ผมอะยินดีที่จะอัปเดตทุกอย่างให้ แล้วบอกได้เลยว่าคุณจะได้กลเม็ดเคล็ดลับเนี่ย คุณจะได้รู้เลยว่าพอคุณมาเรียนคุณจะเข้าใจว่าเฮ้ยทำไมคนส่วนใหญ่ถึงทำ online marketing แล้วลำบาก อืมคุณจะเข้าใจเลยเพราะว่าก่อนที่คุณจะมาเรียนอัปเดตกับผมเนี่ยคุณก็ลำบาก ทุกคนก็ลำบาก ผมก็ลำบากกว่าผมจะเจอวิธีได้ว่านี่ต้องทำอย่างเงี้ยมันถึงจะไปต่อได้เนี่ยมันลำบากกันหมดแหละ เพราะว่าตามหลักของมัวเนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยมันจะเร็วขึ้น สอง เท่าทุกๆ ปีไงถ้าเราอัปเดตไม่ทันเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่จะเราเราจะลำบากเนี่ยมันก็สูงจริงป่ะอืมเอาเป็นว่าผมอาจารย์ตรีเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเนาะคือออนไลน์เนี่ยมันไม่มีคำว่ายาก มันมีแต่คำว่าไม่รู้ แล้วมันก็ไม่มีคำว่าไม่ได้ มันมีแต่คำว่ายังไม่อัปเดต ถ้าวันนี้เราอัปเดตแล้วอ่ะ เรารู้แล้วอ่ะ มันจะไม่มีอะไรที่ยากอีกเลย และถ้าเกิดเรายุคนี้ไม่เหมือนสมัยก่อน แต่ก่อนเนี่ยเรารอดมาได้เนี่ย เราก็เจอคนที่รอดมาได้เยอะแยะเลย มันอาจจะตัดราคากันเองถูกป่ะ ยุคนี้ถ้าเรารอดมาได้ คือเรารอดมาได้คนเดียวเลย ไม่มีใครมาแข่งกับคุณแล้ว เพราะสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีคำหนึ่งที่เป็นคำคมเนาะ รักใครให้ชวนมาขายของออนไลน์ แต่ยุคนี้เกลียดใครให้ชวนมายิงแอด เห็นป่ะ แสดงว่าเราอะต้องรีบลุย ในขณะที่คนอื่นเขายังกลัว ถ้าลุยตอนนี้โอกาสโตมันก็ตอนนี้แหละ เออ อย่าไปรอ แล้วนี่ก็แบบปี หกแปดอะยังไงมันก็ต้องลุย เพราะว่ามันเป็นปีที่ไม่มีคู่แข่งเลย ถ้าทำได้คือทำได้เลย ยังไงผมอาจารย์ตีขอบคุณมาก แล้วก็พวกเรามีคำถามอะไรอ่ะ คอมเมนต์ไว้เลย inbox เข้ามา หรือ ไลน์ แอดเข้ามาที่ แอท เดอะบิท ผมตอบทุกคำถามนะ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะฮะ ขอบคุณครับ